สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำฝนคนดอยจ้า วันนี้พวกเรามาเดินป่าผจญภัยขี่รถเที่ยวในป่านะคะ ทุกคน บอกเลยว่าถนนคือไม่ดีเลยถนนเนี่ยสุดยอดมากแล้วมันลื่นนะคะน้ำฝนยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย มาเดินป่า ชมธรรมชาติหลายคนอยากเห็นน้ำฝนเดินป่าอย่างนี้นะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยพามาเดินป่าค่ะ ธรรมชาติที่นี่ร่มเย็นสบายมากเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่จุดชมวิวที่สวยที่สุดในตำบลเทอดไทยกันนะคะ ว่ามันคือที่ไหนกัน ไปดู นู่นเราต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ และแล้วเรามาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวที่วันนี้พาชมบรรยากาศดีๆ ใน จุดชมวิวสาผาพยาภัยนะคะ ทุกคนสวยมากแล้วตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆมาชมบรรยากาศดีๆในวันนี้ ที่เราเดินขึ้นมาไม่รู้ กี่นาที น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ดูค่ะหมอกกำลังขึ้นสวยๆแต่สวยจริงข้างบนอ่ะ อันนี้เราจะเห็นหมู่บ้านเลยนะคะ บ้านเราอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไง อันนี้น่าจะเป็นเหมือนที่อันนี้บอกเหมือนที่น้องชายบอกอันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านจะป่า
ใช่อันนี้หมู่บ้านจะป่า
จะป่าห้วยอึ้งแล้วก็เทิดไทยจะอยู่โซนข้างในนู่นอะ แล้วหมอกคือแบบสวยมาก
กำลังขึ้นเนาะ
ไม่ต้องไปไกลๆเลยมาแถวบ้านก็ได้ อันนี้จะคล้ายๆกับดอยชาที่เราไปอ่ะ
จะป่าไม่เห็นสักหน่อยตรงเนี้ย
นี่ไง
ก็นี่ไงจะป่าไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ที่ไหน
จะป่าไม่เห็นป่าอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่ไงจะป่าแล้วก็ไป
ขึ้นมาฝั่งนี้
ห้วยอื่นไม่ใช่หรอ
ใช่ขึ้นมาฝั่งนี้
ก็เส้นที่เรามามินี่นะเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยใช่แล้วมั้ง
ใช่ใช่ใช่จะป่าเนี่ยแหละ
<laughs>
นี่ไงใช่ใช่นี่แต่มันไม่เห็นเลย
ว้าวสวยมาก สวยจริง 360 องศา
ป่าข้างล่างนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฝั่งนี้มาจากแปลนี่แล้วอะไรนะปลามหา
สรุปเขาไม่รู้หรือว่าเราผิด
ไม่ใช่นี่แหละจะป่าเพราะว่าเราเอามาแบบฝันนู้ไง
ใช่ แล้วที่เป็นภูเขาที่เขียวๆนี่คือเขาปลูกข้าวไร่นะคะ ทุกคนปลูกข้าวไร่แล้วก็ข้าวโพดเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก มานอนกันเต็นท์ได้นะคะ ช่วงหน้าหนาวยินดีต้อนรับค่ะ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะคะ
ห้องน้ำธรรมชาติมีค่ะ
เราต้องเตรียมขึ้นมาเองทุกอย่างนะคะ ค่ะเราไม่คล่องก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะถ้าขึ้นก็ไม่ดี ค่ะ สวยมาก ตอนนี้หมอกปกคลุมหมดแล้ว เราแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ย คือเรายังมองเห็นหมู่บ้านอะไรต่างๆ ข้างล่างอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู รอติดตามดูช่วงที่เรากลับบ้านกันนะคะ ว่าถนนมันจะลื่นขนาดไหนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
มันไม่เวิร์กอะ